สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็จะมารีวิวขนมตัวหนึ่งนะคะ ที่เราไปได้มาในราคา สามสิบห้า บาท เป็นขนมที่กำลังดังในโซเชียลเลยนะคะ นี่นะคะ เป็นขนมตัวนี้น้อง Macarons เราไปซื้อมาจากเซเว่นค่ะ ราคา สามสิบห้า บาท เดี๋ยวเรามาลองชิมกันนะคะว่าขนมตัวนี้จะอร่อยเหมือนที่เขารีวิวกันหรือเปล่าค่ะ ก็เดี๋ยวเรามาลองแกะชิมกันเลยนะคะ และนี่นะคะ เราก็แกะออกมาเสร็จแล้ว เดี๋ยวเรามาลองชิมตัวนี้กันก่อนเลย อันนี้ส่วนตัวนะคะ คิดว่ามันรสชาติเหมือน Macarons ของทั่วๆไปอะค่ะ ไม่แบบไม่ได้อร่อยเวอร์ขนาดนั้นเหมือนตามที่เขารีวิวกันนะคะ ก็ขอจบการรีวิวเพียงเท่านี้นะคะสำหรับน้อง Macarons ตัวนี้ราคา สามสิบห้า บาท ส่วนใครที่อยากจะไปซื้อมาลองชิมก็สามารถไปซื้อได้ที่เซเว่นนะคะ บ๊ายบาย